สวัสดีครับพบกับผมเอกจากช่อง Go Style Go Channel นะฮะวันนี้นะฮะ ก็จะมา เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเจ้า เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด นะฮะเพราะว่าคันนี้ ผมเพิ่งจะได้มามันหมาดเลยนะครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งได้ละ ก็ไม่รู้ว่า เจ้าของเก่าเขาถ่ายน้ำมันเครื่องมาหรือยังเราก็เลย มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องใหม่เริ่มต้นที่เราหมดเลยนะฮะ เพื่อความปลอดภัยนะฮะ เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด นะฮะ ก็ใช้น้ำมันเครื่อง ของ Motul นะฮะแล้วก็กอง ผมสั่งมาจาก Lazada หรือ Shopee นี่แหละ อยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะ ก็เครื่องมือที่ต้องใช้วันนี้ฮะก็จะมี ที่ถอดกรองนะฮะเบอร์ อันเนี้ยหกสิบสี่ พี สิบสี่ ผมก็ไม่รู้เบอร์อะไรนะเบอร์น่าจะดูตรงนี้แหละ แล้วก็ เบอร์สิบเจ็ดนะฮะกุญแจแหวน นี่น็อตถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ย ก็จะใช้น้ำมันเครื่องประมาณ สองจุดสาม นะฮะ น่าจะประมาณสองขวดนิดๆเนี่ย สองจุดสาม ลิตร ตรงนี้ก็จะเป็นขวดละลิตรนะ Motul อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่ม ถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็เดี๋ยวจะมาวอร์มเครื่องให้ดูดีกว่านะ จะออกมาเยอะไหม แต่จริงๆก็ผมซื้อมาเนี่ยเขาบอกว่าเขาเพิ่งเปลี่ยนมาแต่เราก็ ไม่แน่ใจว่าเขาเปลี่ยนมานานหรือยัง ผมก็เลยตัดสินใจ ถ่ายใหม่หมดเลยดีกว่า น้ำมันก็ ดำพอสมควรอยู่นะฮะ
สองจุดสามลิตรเครื่องตาแมว แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาหมุนกรองเปลี่ยนกรองมันด้วย
โอ้เอาเรื่องนะฮะ กล่องแน่นมากก็จะถอดออก ในกล่องก็จะมีน้ำมันเครื่องค้างอยู่ เดี๋ยวเอาให้หมด จริงๆผมได้ได้ได้กรองที่เขาให้มาเนี่ยก็ยัง ยังแอบสงสัยว่ามันมันเบอร์เดียวกันหรือเปล่านะ พอลองวัดดูแล้วมันมันยาวกว่ากันนะ เรียบร้อยนะฮะตอนนี้ก็ใส่กรองใส่น็อต ถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อย ตรงนี้ก็พยายามขันแค่ตึงมือเฉยๆนะ ผมเคยขันตรงนี้แบบว่าเกลียวเสียไปแล้ว คือขันแบบว่าเกลียวแบบปีนนะครับ ต้องค่อยๆหมุนเข้าไปให้เกลียวมันตรงก่อน แล้วก็ตรงนี้นะโอ้โหถอดยากมากเลยผมกว่าจะถอดได้ แล้วก็เป็นรอยไปเลยเนี่ย เขาปิดมาท่านแน่นเลย อ่ะเดี๋ยวเราเติมน้ำมันเครื่องกันดีกว่า อ่ะตอนนี้ผมก็เติมน้ำมันเครื่องไปแล้วนะ ก็เติมไปสองลิตรหน่อยๆนะ สองลิตรก็อีกนิดนึงเพราะว่าเขาเขียนไว้ สองจุดสาม แต่ดูในคู่มือเขาจะบอกว่าเติม สองจุดสี่ นะถ้าเปลี่ยนกรอง เปลี่ยนกรองด้วย ดูจากตามมาตอนนี้ท่วมแล้วเดี๋ยวลองเอารถลงก่อนนะ ว่ามันจะเสมอตรงนี้ไหมนะ
เดี๋ยว warm เครื่องก่อนนะ warm เครื่องเดี๋ยวผมจะเอาไปลอง test สักสักรอบนึงแล้วก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ่ายออกหน่อยดีกว่านะ
อ่ะหลังจากสตาร์ทเครื่องแล้วนะก็ดูเหมือนจะ พอดีนะ พอสตาร์ทเครื่องไปแล้ว อาจจะขาดหน่อยนึงด้วย ก็ประมาณนี้นะเวลาเติมน้ำมันเครื่องก็จะดูตรงตาแมวเขาจะมีขีดบอกนะขีดบนขีดล่างนะ พยายามให้เสมอก็ขีดบนขีดบนนะ โอเคฮะขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวรอบหน้า อาจจะมารีวิวส่วนอื่นว่าผมจะแต่งเติมเพิ่มอะไรไหมเกี่ยวกับรถคันนี้นะฮะ เพราะว่าผมเพิ่งได้มาใหม่ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยได้มาก็เป็นแบบนี้เลยนะฮะ โอเคฮะ